พูดไทยได้ไหม พูดไทยได้ค่ะ <laughs> พูดไทยได้ค่ะ
ลิซ่าขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่พิมพ์เข้ามาให้กำลังใจกับเธอ และเกาหลีใต้เองยังคงเกาะติดสัญญาอย่างใกล้ชิด น้ำยาประสานท่อ PVC ตาเต่าติดแน่นทนนานในมาตรฐานกระทรวงอุตสาหกรรม จุดเด่นเลยก็คือตัวน้ำยาประสานท่อนั้นละลายเนื้อท่อได้ดีมากละลายจะเป็นเนื้อเดียวกัน มั่นใจได้เลยว่าติดแน่นแห้งไวท่อแตกก็ติดได้เลย เหมาะสำหรับทุกการใช้งาน แถมมีหลายขนาดให้เลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็นเล็กกลางใหญ่และใหญ่มากรุ่น 500 กรัม มีแปรงด้วยนะใช้งานถนัดจับง่ายสะดวกไม่เลอะมือ งานที่ต้องการมาตรฐานกระทรวงอุตสาหกรรมไว้ใจเราตาเต่าผลิตมานานกว่า 41 ปี ตั้งแต่ปี 2525 คิดถึงน้ำยาประสานท่อ PVC ต้องน้ำยาประสานท่อทอทัศตาเต่าเต่าเต่าตะเต้าเต่าเต่าตะเต้าเต่าเต่าผลิตโดยบริษัท PS ลอนซีเมนต์จำกัดสนใจข้อมูลเพิ่มเติมคลิกลิงก์ด้านล่างนี้หรือว่าสแกน QR Code ได้เลยครับ กราบสวัสดีก็ใจเลยทุกคนครับผมนาย ARAI CHANAL แบล็คพิงนั้นกลับมาไลฟ์สดในวันที่ 8 สิงหาคม เพื่อฉลองครบรอบในการเดบิวต์ครบ 7 ปี แต่ก็เนื่องจากว่าแต่ละคนนั้นอยู่กันคนละที่ก็เลยไม่ได้มานั่งจับเข่าเมาส์มอยส์กัน โดยจีซูกับลิซ่านั้นมาทาง Weverse คนละวิดีโอคนละไลฟ์ส่วนโรเซ่มาทาง Instagram โดยหนึ่งในไฮไลท์ก็คือพวกเธอนั้นถึงแม้ว่าจะอยู่กันคนละที่แต่พวกเธอก็ยังคงคิดถึงแฟนๆ จนต้องมาไลฟ์พร้อมกับพูดคุยกับ BLINK ในโอกาสครบรอบปีเดบิวต์ไม่ว่าจะเป็นปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี 6 หรือแม้กระทั่งปีนี้ปีที่ 7 ถึงแม้ว่าปีที่ 6 ที่ 7 นั้นจะไม่ได้ครบองค์ประชุม เพราะหากใครจำกันได้นะครับในปีที่ 6 จีซูและลิซ่ามานั่งไลฟ์ด้วยกันที่ Weverse
ที่เปิดไลฟ์วันนี้ก็คืออยากจะ มาเขาเรียกว่าอะไรอะ มาฉลอง
ท่านี้ก็มีการอัพโพสต์บน Instagram ด้วยทุกคน เริ่มกันที่โรเซ่ก่อน โรเซ่บอกว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ 7 ปีแล้วนะคะทุกคน มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เธอนั้นอยากจะบอกกับ BLINK และก็แบล็คพิงค์เธอเองก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นเช่นไร จะกล่าวขอบคุณหรือว่าจะกล่าวขอโทษก่อนดี แต่ที่แน่ๆก่อนอื่นเลย อยากจะกล่าวแสดงความยินดีในวันครบรอบ 7 ปีของพวกเราที่เธอนั้นรัก และก็อยากจะขอบคุณ member ของเราที่ทำงานอย่างหนักมากกว่า 10 ปีแทนที่มันจะเป็น 7 ปี ขอบคุณแบล็คพิงค์ที่เป็นพรในชีวิตของฉัน ฉันได้สัมผัสทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งมันมากกว่าที่เคยวาดฝันเอาไว้ ถึงการเข้ามาในฐานะศิลปินที่เคยฝันถึง ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณอีกพันๆครั้ง ทั้ง Blackpink Blink Teddy YG Entertainment รวมไปถึงคนอื่นๆ ที่เชื่อมั่นในตัวของ Blackpink ตลอด 7 ปีที่ผ่านมา มันเป็นสิ่งที่ทำให้หัวใจของเธอนั้นพองโตมากจนไม่สามารถสรรหาคำขอบคุณใดๆได้ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางแห่ง 7 ปี กับพวกเราทั้ง 4 คน ฉันภูมิใจในพวกเราทุกคนเป็นอย่างมากสำหรับการสร้างประวัติศาสตร์ที่ทั้งสนุกและก็ภาคภูมิกับสิ่งที่ทำเสมอมา ขอบคุณ Blink ที่เคียงข้างพวกเราทุกคนตลอดมาว้าวแล้วก็เป็นกระนำตาสิย่อยป๊อกป๊อกสิห้องสิให้จะไม่เลือดโตนคัก <laughs> สงสารน้อง
One very strong member of Blackpink. I'm one of the four, and I feel like Blackpink has achieved so much. If I think about when I was like 16, I had no idea that this would really be 10 years later today. I'm like 26, so it's been 10 years. This is insane. I'm so grateful. These are happy tears, <laughs> by the way. So I don't want to cry because it's going to be really weird.
7 ปีเนาะมาฉลอง 7 ปี ขอบคุณพี่บิงทุกๆคนนะคะ ขอบคุณที่แบบคอยเป็นกำลังใจมาให้ตลอดแล้ว
ลิซ่าบอกว่าสุขสันต์วันครบรอบ 7 ปีของฉันแล้ว รวมถึงสาวๆ Amazing Girls ทั้ง 3 คนของฉัน เลขจะเป็นหนึ่งในตัวเลขโปรดของฉันเลย และหวังว่าปีนี้จะเป็นเลขนำโชคสำหรับพวกเราทุกคน รักสาวๆ แล้วก็บิงคือมากๆค่ะ อันนี้คือโพสต์ของลิซ่า ส่วนเจนนี่บอกว่า 7 ปีแล้วกับแบ็คพิงค์รักในความเป็นเรา รักแบ็คพิงค์รักบิงที่สุด อันนี้ว่าสั้นแล้วใช่ไหมครับ มาเจอของจีซูหน่อย จีซูบอกว่า Blink Blackpink ตลอดไปจบ
ไม่มีตังค่ะ
และก็นี่คือสิ่งที่พวกเธอนั้นส่งผ่านตัวหนังสือออกมาครับ ให้กับพวกเราในการเดินทางของ Blackpink ตลอด 7 ปีที่ผ่านมา คือในบนอินสตาแกรมนั้นเรียกน้ำตามาก ตัดมาที่คลิปรวมตัวฉลองครบ 7 ปี ลิดแชงนี่แทบจะยุ้มหัวกันเลย คือสิย่อมกันบ่ได้ครับบันเทิงสุดๆ
채영아, 너 이거 안 불렀지? 그걸 내가 왜 알려줘야 되지?
และนอกจากนี้แล้วนะครับจีซูแล้วก็โรเซ่ก็มาไลฟ์ด้วย แล้วก็ลิซ่าก็ออกมาไลฟ์ที่ Weverse ด้วยเช่นกันลิซ่ามาไลฟ์คนเดียวครับ ครั้งแรกใน Weverse เลย แล้วก็เป็นครั้งที่ 2 ในการล็อกอินด้วย Account lalisa_m นับตั้งแต่มี Weverse Official ขึ้นมา นี่ถ้าสิบอกว่าลืมจำรหัสผ่านเขาว่าได้กับเสื้อได้โซจะมันโดนคักโดนแน่ก็สิอัพแต่ละเถื่อ
ใจชื้นเหรอ ชื่นใจ
เปิดไลฟ์มานะครับลิซ่ามาแบบสวยๆ เป็นเสื้อเสื้อสีสว่างพร้อมกับเสื้อหมักแรง you know เสื้อหมักแรง <laughs> เธอแต่งหน้านิดหน่อยครับ ลงอายไลเนอร์น้อยๆ ปัดคิ้วให้งามพอเป็นพิธี feel แบบอยู่บ้าน look สบายๆ แต่น่ารักมาก คนเบิงกันนั่งยิ้มคือพี่บ้าไปแล้วในไลฟ์เนี่ยนะครับเธอบอกว่าเธอนั้นประหม่าเพราะว่าเป็นการไลฟ์สดๆคนเดียว หลายๆช่วงก็เลยเป็นการหัวขวัญแบบสาธุขอให้ไหลนี่รอดปลอดภัย
ถือโอกาสครบรอบ 7 ปี Blackpink ก็เลย อ่ะ ลองหน่อยก็ได้
มีทั้งภาษาอังกฤษภาษาเกาหลีภาษาจีนคือตีกันแบบฟุ้งกระจายทั่วไลฟ์เลย ใครเป็นล่ามก็จะได้เปรียบไป
Let's read 그냥 와요? ผู้ชายได้ค่ะ
ผมจำได้ว่าสอนนะเคยออกมาบอกว่าตอนที่ลิซ่ากับสอนนะอยู่ด้วยกันถ้านึกคำไหนเป็นภาษาไหนได้ก่อนก็จะพูดไปเลย ภาษามันก็เลยแบบอุยุอัญะถ้าคนอื่นได้ยินก็คงจะแบบว่าน่ามันไส้เนาะถ้าเขาได้ยินเราพูดกัน อันนี้สอนเขาพูดมาว่าพวกเธอนั้นใช้ภาษาแบบนี้แหละคือนึกภาษาอะไรได้ก่อนก็พูดภาษานั้นไปก่อนลิซ่าบอกว่าขอบคุณที่อยู่ด้วยกันรักบิงมากขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจริงๆ
ก็ขอบคุณ พี่บิงทุกๆคนนะคะ
นี่เป็นครั้งแรกที่ไลฟ์คนเดียวแบบไม่มีใครเลย ไม่มีเจนนี่ ไม่มีจีซู ไม่มีโรเซ่ เธอบอกว่าเธอรู้สึกประหม่าและไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี แต่สิ่งหนึ่งที่รู้ก็คืออยากจะเข้ามาพูดคุยในโอกาสครบรอบเดบิวต์ครบ 7 ปีกับ BLINK ทุกคน
ที่เปิดไลฟ์วันนี้ก็คืออยากจะ มาฉลอง 7 ปีเนาะก็เลยอยากจะมาคุยกับ Blink ซะหน่อย เพราะว่าหนูไม่เคยคุยแบบกับ Blink แบบคนเดียวเลยไลฟ์คนเดียวไม่เคย <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเขินอ่ะ หนูไม่รู้ว่าหนูจะพูดอะไรอ่ะ ก็จะแบบเปิดกับโรเซ่หรือไม่ก็พี่จีซูตลอด ถือโอกาสครบรอบ 7 ปี Blackpink ก็เลยอ่ะ ลองหน่อยก็ได้
ลิซ่าบอกว่าโทรศัพท์ของหนูนะมีแบตอยู่ไม่เยอะนะคะมีแค่ 13% เอง ดังนั้นจะไลฟ์นานไม่ได้
Don't have much of my battery, like I have 13% left.
และจุดประสงค์ของการไลฟ์นี้ก็คือ อยากจะเข้ามาพูดคุยกับบิงอารมณ์ประมาณว่าถามตอบกับบิงที่เธอบอกว่าถึงแม้ว่ามันจะทุลักทุเลมากสำหรับเธอ แต่เธอก็จะทำให้เต็มที่ให้ดีที่สุดแบบไม่ยอมแพ้เด็ดขาดหนูอยากจะขอบคุณบลิงที่สนับสนุนให้กับแบล็คพิงค์ด้วยดีเสมอมาในตลอดระยะเวลา 7 ปี บวกกันหน้านั้นอีก 5 ปี และเธอก็หัวเราะคิกคัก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 
Our content is the thing, the 시험지, 시험지. 여러분 시험지가 뭐지?
และเธอก็พูดเป็นภาษาไทย เพราะว่ามีบิงไทยนั้นทักเข้าไปว่าพูดเป็นภาษาไทยได้ไหมลิซ่าก็เลยบอกว่าพูดไทยได้ค่ะ พูดไทยได้ค่ะ
ผู้ชายได้ค่ะ
คือน่ารักมาก มันมีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมด ใครที่ดูเมื่อวานหรือว่าดูตอนนี้อยู่ก็คงนั่งยิ้มอยู่คนเดียว หน้าจอหน้าคอมนั่นแหละ ลิซ่าบอกว่าขอบคุณบริงทุกคนนะคะ ช่วงนี้ทัวร์คอนเสิร์ตบ่อยๆ และการทัวร์คอนเสิร์ตไม่ว่าจะไปประเทศไหนก็ตาม ก็จะมีป้ายแบนเนอร์เป็นภาษาไทยในทุกประเทศ มันทำให้ลิซ่าเองนั้นใจชื้นและก็ชื่นใจ
ใจชื้นชื่นใจ
ที่เห็นภาษาไทยในคอนเสิร์ต เพราะในบางครั้งในการทัวร์คอนเสิร์ตที่มันบ่อยมากๆ นอกจากความตื่นเต้นดีใจ มันก็จะมีอีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับเธอนั่นก็คือ พลังงานสะอาดหรือว่า energy พลังบวก มันมาไม่ทันตอนที่เริ่มคอนเสิร์ต แต่เมื่อไรก็ตามที่เห็นป้ายแบนเนอร์ภาษาไทยมาปุ๊บ เธอก็จะฮึดขึ้นสู้ด้วยพลังบิงที่ส่งให้ไป แล้วยิ่งได้เห็นบลิงสนุกไปกับคอนเสิร์ตนั้น เธอก็ยิ่งสนุกคูณ10แบบใส่ถ่าน3ก้อนเต้นเดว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 หัวสั่นดอกแดกดอกแดกดอกแดกปานพุละ
ไม่ว่าจะไปประเทศไหนก็ตาม ก็จะมีป้ายภาษาไทย <laughs> มันทำให้เขาเรียกว่าอะไรอะใจชื้นเหรอ ชื่นใจ
ลิซ่าบอกว่าเธออยู่บนเวทีเธอนั้นเห็นหมดแหละ และสิ่งที่บิงทำให้กับเธอนั้น มันคือกำลังใจที่ส่งถึงเธอจริงๆ และเธอก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ย้ำนะครับ เธอบอกว่าขอบคุณทุกๆคอมเมนต์และนอกจากนี้แล้วนะครับแฟนๆก็ขอ photo time ก็คือถ่ายรูปประหนึ่งคอนเสิร์ตนั่นแหละก่อนที่จะปิดไลฟ์ด้วยคำที่เรียบง่ายว่าหนูไม่รู้ว่าจะพูดอะไรไว้ไลฟ์สดคราวหน้าหนูจะจดเป็นหัวข้อเป็น short note ไว้ละกันดีบอ
พอหนูได้เห็นทุกคน enjoy หนูก็ enjoy ด้วย ไม่ว่า Blink จะทำอะไรคือหนูเห็นหมด แล้วก็มันเป็นกำลังใจให้หนูจริงๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ที่ทุกคน คอยเขียนให้กำลังใจ ขอบคุณมากๆค่ะ
สรุปใจความสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือลิซ่านั้นอ่านคอมเมนต์บน Instagram นะครับ อันนี้ผมน่าจะหมายถึงที่อื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็น Twitter หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆ พวกเธอนั้นอ่านกันอยู่แล้ว ถ้าพวกเธอนั้นมีเวลา และทั้งนี้ก็รวมไปถึงเรื่องราวต่างๆ มากมาย ซึ่งมันก็ไปตรงกับที่สอนเคยพูดออกมาว่า พวกเธอที่อยู่ในกลุ่มแทคุกไลน์ที่ไปเจอกันคุยกันเนี่ยรู้กระแสต่างๆ อยู่พอสมควร ถึงแม้ว่าพวกเธอนั้นจะไม่พูดออกมา ก็ไม่ได้แปลว่าพวกเธอนั้นไม่รู้ แต่เนื่องจากว่ามีกฎของบริษัทควบคุมอยู่ การแสดงความคิดเห็นบางอย่าง มันจึงมี limit ของมันอยู่ จบไลฟ์ลิซ่าไปนะครับมาต่อในส่วนของสัญญาฉบับใหม่กันต่อดีกว่าครับ ในส่วนของเกาหลีเองนะครับตอนนี้ก็ยังคงติดตามใกล้ชิดสัญญาระหว่าง Blackpink และก็ YG โดยเฉพาะลิซ่าที่สื่อนั้นให้ความสนใจเป็นพิเศษตั้งแต่ที่มีข่าวว่าลิซ่าและ YG นั้นยังไม่ได้เซ็นสัญญาต่อในฉบับต่อไป บอกแค่เพียงแค่ว่าอยู่ในขั้นตอนของการเจรจา ซึ่งสิ่งนี้เองนะครับผมก็จะย้ำเป็นครั้งที่ 3 ด้วยแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือที่สุดของผม ว่าปัจจุบันสัญญานั้นอยู่ในขั้นตอนของการเจรจาจริง และค่ายก็พยายามหาข้อยุติ เพื่อให้ได้บรรลุข้อตกลงของสัญญาฉบับใหม่อยู่ทางนี้ก็เนื่องจากว่าข้อเสนอของค่ายที่ส่งมาให้รอบก่อนหน้า หรือว่ารอบที่ผ่านมา ก่อนที่มันจะมีประเด็นกันนี้ มันมีเงื่อนไขที่เป็นเขี้ยวลากดินจากทางค่าย เธอก็เลยเลือกที่จะยังไม่เซ็น เพราะมันเป็นสัญญาที่มันไม่แฟร์มากพอสำหรับเธอ และสัญญาฉบับเดิมที่ใครหลาย ๆ คนเข้าใจว่าหมดวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมา ผมก็จะขอพูดเป็นรอบที่ 3 อีกว่า YG นั้นเจรจายืดสัญญาฉบับนี้ออกไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ก็คือครอบคลุม World Tour และน่าจะมีการพูดคุยและก็เจรจาสัญญาฉบับใหม่ หลังจากที่สาวๆแบล็คพิงค์นั้นกลับเกาหลี เนื่องจากว่าหมดภารกิจในทัวร์คอนเสิร์ต World Tour และตารางงานส่วนตัว และผมขอย้อนเรื่องราวของ 2NE1 อีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน โดยในช่วงที่มินจีนั้นไม่ได้ต่อสัญญา เธอนั้นไม่ได้อยู่ในเกาหลีเลย ย้ำนะครับว่าช่วงที่มินจีนั้นไม่ได้ต่อสัญญาระหว่าง 2NE1 แล้วก็ YG เธอไม่ได้อยู่ที่เกาหลีเลย เธอไปอยู่ต่างประเทศ ซึ่งเธอออกมาบอกภายหลังว่าเธอนั้นไม่ต่อสัญญากับ YG ก่อนหน้าที่จะหมดสัญญาฉบับเดิม เพราะ YG มีเงื่อนไขในการต่อรองสัญญาฉบับใหม่ที่ตั้งใจและก็จงใจดองงานเธอในระยะยาว เพราะเธอใช้เหตุผลว่า YG ทอดทิ้งเธอ เธอก็เลยเลือกที่จะไม่เซ็นสัญญาแล้วไปเริ่มต้นใหม่กับค่ายอื่น ซึ่งสัญญาฉบับใหม่ระหว่าง YG และก็ Blackpink นั้น ทุกวันนี้นะครับเกาหลีใต้เองก็ยังคงเกาะติดประเด็นเหล่านี้อยู่ เรียกว่าติดตามแบบเรียลไทม์ทั้งนี้ก็รวมไปถึงนักคอมเมนต์ของเกาหลีใต้ ก็ได้ออกมาตั้งกระทู้พลีชีพเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน โดยช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้นะครับก็ต้องยอมรับตรงๆว่ากระแสการต่อสัญญาของ Blackpink เป็นที่พูดถึงอย่างมากในบอร์ดของเกาหลีใต้ มีข่าวลือต่างๆออกมามากมาย ที่เขาอ้างว่าเขาเป็นบิงคนหนึ่งเขาได้ออกมาตั้งกระทู้คำถามว่า ในฐานะแฟนคลับของ Blackpink เขามีความปรารถนาอยากให้จอนโซมีเนี่ยเข้ามาแทนลิซ่า อันนี้ผมเข้าใจว่าหากลิซ่าออกจาก Blackpink ก็อยากให้จอนโซมีนั้นเข้ามาแทนตรงนี้แทน ซึ่งในขณะที่เขาพลีชีพถึงความคิดเห็นนี้ เพื่อหาแนวร่วมอื่นๆ ก็ได้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเธอพร่ำเชื่ออะไรของเธอเนี่ย <laughs> มันจะเป็นไปได้หรือ อันนี้ก็โดนตอบกลับไป แล้วก็มีบางคนเข้าไปพลีชีพถามหาโพสต์อัปเดตครบรอบ 7 ปีของลิซ่าว่าโพสต์ครบรอบ 7 ปีของแบล็คพิงค์มีเพียงลิซ่าเท่านั้นหรือเปล่าที่ยังไม่ได้โพสต์ตอนนี้ อันนี้แบบว่าเที่ยงคืนปุ๊บถามปั๊บเลยโดยความเป็นจริงก็คือลิซ่านะโพสต์เป็นโพสต์นี้แหละที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอบนขณะนี้แหละแต่เพียงแต่ว่าเธอโพสต์ช้ากว่าคนอื่น คงไม่ทันใจนาง ก็เลยรีบมาตั้งกระทู้ถามว่าเอ๊ะทำไมโพสต์ช้าจัง ส่งสัญญาณว่าไม่ต่อหรือเปล่า ก่อนที่จะโดนแฟนคลับสวนกลับไปว่า ก็เห็นโพสต์อยู่นี่นะเธอบ้าไปแล้วสันติ ถึงว่าบ่เห็นเขาโพสต์ก็สิคักเนาะ อันนี้เกาหลีเขาคอมเมนต์มา <laughs> และนอกจากนี้แล้วนะครับก็มีคอมเมนต์ด้วยว่าลิซ่าเธอจะจัดการของเธอเองนั่นแหละ ไม่ต้องไปยุ่งกับเธอไม่ต้องไปสุงสิงไม่ต้องไปสู้หัวซี่เฮียเรื่องของเขาเขาต่อเขากสิต่อเขาบ่ต่อเขากสิบอกรอค่ายแถลงอย่างเป็นทางการพนนะสรุปในบอร์ดเกาหลีนะครับมีเหตุผลค่อนข้างมาก แต่บางส่วนก็ดูมีความรู้ดี แต่เหมือนว่าแกล้งโง่ คือจะกระพูดกระแทกแดกดันอย่างเดียว จะแซะอย่างเดียวแซะไม่หยุด และปิดท้ายด้วยข่าวนี้กันครับลิซ่าเองนะครับล่าสุดลิซ่าได้รับเกียรติประวัติกับตัวเอง ในการเข้าเป็นส่วนหนึ่งของหอเกียรติยศ Asian Hall of Fame ในฐานะ Cultural Icon หรือไอคอนทางวัฒนธรรม ซึ่งเธอคือศิลปินเคป๊อปคนแรกในประวัติศาสตร์ ซึ่งรางวัล Hall of Fame นี้จะมีการมอบรางวัลในวันที่ 21 ตุลาคมนี้ที่ลอสแอนเจลิส Asian Hall of Fame เนี่ยนะครับคือหนึ่งในหอที่ก่อตั้งขึ้นมาในปี 2004 โดยมูลนิธิโรเบิร์ตชิน เพื่อยกย่องบุคคลเชื้อสายเอเชีย ที่ได้สร้างประโยชน์รวมถึงแบบอย่าง ตลอดจนความสำเร็จในชีวิตบนเวทีระดับโลก เพื่อสื่อให้สาธารณชนได้รับทราบในรุ่นหลัง เพื่อให้เกิดแรงผลักดัน และก็ส่งเสริมความเป็นเลิศ อีกทั้งเพื่อลดความอคติในการต่อต้านชาวเอเชีย ที่มีอยู่กว่า 4,000 ล้านคนในปัจจุบัน ให้บอกว่า4,000 ล้านกว่าคนเนี่ย เรามี Hall of Fame เกียรติยศมากมายนะ หนึ่งในนั้นก็คือลิซ่าแบล็คพิงค์แหละ ที่เธอนั้นเป็น cultural icon เป็นทูตทางวัฒนธรรม ถึงแม้ว่าพวกเราจะเป็นชาวเอเชีย แต่พวกเราก็มีดีในเวทีระดับโลก และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีของคลิปนี้ครับ ส่วนคุณผู้ชมมีความรู้สึกอย่างไรครับ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ และพบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ